ทุกคนแร็คจุ๊กคุกกิ้งวันนี้จะทำผัดพริกแกงถั่วฝักยาวหมูสามชั้นนะมาก่อนอื่นก็ผัดกระเทียมให้หอมก่อนเลย เมนูนี้น่าจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยล่ะครับเราก็ผัดกระเทียมไปเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่พริกแกงแดงหรือพริกแกงเผ็ดลงไปนะผัดให้พริกแกงหอมเข้ากับกระเทียมเลยนะพอพริกแกงของเราหอมจนเตะจมูกขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปนะครับหมูสามชั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับหมูสามชั้นเนี่ยไม่ต้องหั่นหนามากนะครับเราก็ผัดจนหมูเริ่มคายน้ำมันออกมานะครับแล้วก็จะมีเคล็ดลับครับอันนี้เคล็ดลับเลยนะครับต้องใส่นะครับผมใส่นมข้นจืดลงไปครับมันจะทำให้ผัดถั่วนี้มันหอมมันแล้วก็นัวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันนะครับผัดให้หมูสุกเลย จากนั้นให้ใส่ถั่วฝักยาวหั่นท่อนลงไปนะครับถั่วฝักยาวนี่กว่าจะสุกก็นานเหมือนกันนะใส่ลงไปตอนนี้เลยอย่าเพิ่งปรุงรสนะใส่ลงไปผัดก่อนนะพอถั่วจะสุกเราก็เริ่มปรุงรสกันครับเคล็ดลับคือเราต้องชิมก่อนนะครับเพราะพริกแกงแต่ละที่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันนะผมก็ใส่น้ำตาลซอสปรุงรสน้ำมันหอยน้ำปลาลงไปนะครับเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะครับผมต้องฉีกด้วยนะครับใบมะกรูด หลังจากนั้นเราก็ผัดไปผัดมาให้เข้ากันนะครับใบมะกรูดสุกก็ใช้ได้แล้วครับไปเสิร์ฟกันเลย เมนูนี้ทำง่ายๆนะครับเคล็ดลับก็คือต้องใส่นมสดลงไปนะครับแล้วก็เวลาเราจะปรุงเนี่ยเราก็ต้องชิมไปปรุงไปนะครับผมก็ขาดรสอะไรก็เติมลงไปนะครับชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยครับดูความฉ่ำวาวฉ่ำโบ๊ะบ้าของมันสิครับนี่ผัดพริกแกงถั่วหมูสามชั้นของผมเนี่ยนัวแน่นอนนะครับเพราะว่าผมใส่นมลงไป ถึงเวลาชิมแล้วนะครับผมนี่แต่งตัวให้เกียรติผัดถั่วมากๆเลยนะครับใส่สูทมากินเลยนี่เราก็ตักผัดถั่วมากินนะครับผมกินวันนี้ผมกินเป็นข้าวกล้องนะครับรักษาสุขภาพนิดนึงจริงๆกินกับข้าวสวยขาวมันก็อร่อยกว่านั่นแหละครับแต่ผมขอกินข้าวกล้องแล้วกันนะวันนี้อยากให้ทุกคนไปลองทำตามกันดูนะครับเมนูนี้จริงๆผมว่าทำง่ายมากๆเลยทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับผมมาถามกันได้ในคอมเมนต์นะตัวผมก็ลีลานะครับเขี่ยไปเขี่ยมานะครับตักให้มันพอดีไม่ชิมสักทียิ้มใส่กล้องอยู่นั่นแหละมาชิมสักทีอ่ะกินเลยจะบอกว่าอร่อยมากๆนะครับมันหอมมันนัวอยู่ในปากนะครับหอมพริกแกงด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วมาเจอแร็คจุ๊กคุกกิ้งกันได้ใหม่วันศุกร์นะครับผม